ใกล้ตายให้ทำอะไร ให้สอนมุจะ คอยดูสิพอใกล้ๆลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไอ้บางคนถามว่าอาจารย์เราต้องมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ได้ด้วยไหมอ่ะ เนี่ยนั่งดูใกล้ๆว่าจะหมดลมอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วต้องอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ได้ไหม แหมเหมือนกับจะให้คนตายเข้ากะลิมอรับอิสลามกันตรงนั้นนะ ไม่ใช่นะ คือนบีสอนให้ไปเตือนเขาด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะนบีบอกมันแกนะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ใครก็ตามที่คำสุดท้ายเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขา ได้สวรรค์ละได้สวรรค์คือบั้นปลายสุดท้ายได้สวรรค์ แต่นี้ <coughs> มันมีหะดีษที่ว่าเมื่อกี้ <coughs> ไปบอกว่าอิกราอูยาซีนอะลาเมาตากุมพวกเจ้าทั้งหลายจงอ่านยาซีนที่บางคนแบบว่าไม่อ่านใกล้ตายเอ้ยหลังตายทั้งใกล้ตายทั้งหลังตายหะดีษบทนี้มันดออีฟ ไม่ถูกนำมาอ้างเป็นตัวบทหลักฐานทางศาสนา ยกเว้นคนที่ไม่เข้าใจคนที่ไม่รู้ก็ยังอ้างแล้วก็ยังเอาไปปฏิบัติอยู่